ชมไปดูการทำผางประทีปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยเครือข่ายชุมชนเมืองและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ร่วมกันทำผางประทีปใหญ่ค่ะถึง 10,000 ดวงเพื่อใช้ในการจุดรอบคูเมืองในช่วงเทศกาลลอยกระทงค่ะ ที่ลานพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาเชียงใหม่เครือข่ายชุมชนเมืองร่วมกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ได้นำเทียนพรรษาที่ได้รับบริจาควัดต่างๆนะคะกว่า 200 กิโลกรัมค่ะมาหลอมเป็นน้ำตาเทียนเพื่อหยอดในผางประทีปขนาด 5 นิ้วที่เตรียมไว้เพื่อที่จะนำไปจุดบริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ในคืนวันที่ 31 ตุลาคมโดยมีนักศึกษากว่า 500 คนกระจายตัวกันรอบคูเมืองเพื่อจุดผางประทีปอันใหญ่นี้พร้อมกันนับหมื่นดวงและอันเล็กอีก 30,000 ดวงค่ะมีการเว้นระยะห่างกันประมาณ 50 เซนติเมตรเพราะว่าแต่ละดวงก็จะอยู่ได้นานถึง 8 ชั่วโมงหรือถ้าเราจุดในช่วงเวลา 18 นาฬิกาจนถึงหลังประมาณหลังเที่ยงคืนนะคะก็เป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมของล้านนาขณะที่บริเวณหน้าร้านค้าสถานประกอบการและริมถนนรอบคูเมืองในตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีการประดับตกแต่งด้วยโคมไฟล้านนานับพันดวงค่ะ
ด้านนายไพศาลสุรธรรมวิทย์นะครับเลขานุการนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้บอกครับว่าปีนี้งดขบวนแห่กระทงใหญ่นะครับแต่จะจอดขบวนกระทงไว้ตามรอบคูเมืองครับและประตูเมืองรวม 7 จุดเนื่องจากมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ไม่ให้แออัดนั่นเองแหละครับ
ค่ะโคมไฟล้านนาก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์